ที่หากินไม่ได้ในปัจจุบัน อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยัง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 หาคำอธิบายได้ไม่ดีพอหมายความว่าเออแล้วทำไมทำไมความเป็นชาติพันธุ์ของเรามันไม่มาประจวบกับความเป็น ปัจจุบันมีอยู่นิดหน่อยที่เคยพูดทิ้งไว้ก็คืออยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารที่ยังคง มาอยู่ภายใต้อุดมการณ์แบบนี้นะฮะ อันนี้พูด อันนี้เราย้ายเข้ามาสุดท้ายเรามาอยู่อย่าง ร่มเย็นเป็นสุขอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารแต่ไม่ไม่ได้พูดถึงว่าเออสุดท้ายคนเหล่านี้ เอ่อคล้ายๆกับสังคมในปัจจุบัน ลูกหลานซึ่ง แน่นอนเวลาเราไปที่ไหนเนี่ยเครื่องแต่งกายบางอย่างมันไม่ได้ ไม่ได้แต่งอีกแล้วแต่ว่าเขาก็จะหยิบขึ้นมาแต่งเวลามีเทศกาลมีอะไรใช่ไหมฮะเออ แต่เวลาในศูนย์วัฒนธรรมเขาอะ มันจะล็อกอยู่ที่ ประเพณีเดิม บ้านเครื่องแต่งกายอาหารการกินอะไรไม่ได้เล่าต่อมาจนถึงเนี่ย ก็เลยก็เลยยังยังนึกไม่ออกว่าว่าจะอธิบายยังไงดีว่าในขณะที่หรือว่าเป็นเพราะว่าสิงคโปร์มันเป็นชาติใหม่ ต้องการที่จะให้ทุกคนมาเมิร์จกับเรื่องเล่าหลักของรัฐก็เลยยังไงก็ตามมาจบท้ายที่แบบเนี้ย ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างชาติในขณะที่ของไทย เออยังนึกไม่ออกอันนี้ยังนึกไม่ออกว่าทำไมมันเป็นล็อกตัวเองอยู่กับเอกลักษณ์อัตลักษณ์เสื้อผ้าอัตลักษณ์อาหาร
ไม่รู้
เครื่องเรือน เรือน ซึ่งอันนี้เขาก็เล่านะถูกไหมเมื่อกี้เราเห็นอาหารการกินเครื่องแต่งกายเขาก็เล่าแต่สุดท้ายมาจบตรงเนี้ยเออ ของไทยทำไมเล่าไม่ถึง
ยากมาก <laughs> ครับ ได้นะครับ ที่ Museum Siam พยายามเล่านะครับห้อง ห้อง ห้อง ลืมชื่อครับขอโทษครับ ห้อง เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ห้องต่อจากห้องแผนที่เดี๋ยวนะ ห้อง จำชื่อไม่ได้ห้องต่อจากห้องแผนที่นะครับ ฮะ อ๋อกรุงเทพภายใต้ฉากพิทยาเราก็พยายามเล่าว่าเนี่ยมี ชนเชื้อชาติ อยู่ประมาณหกจริงๆเยอะกว่านั้นแต่ยกมาหกใช่ไหมฮะที่มาร่วมกันสร้างกรุงเทพ พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนนะเขาอยู่รวมกันเป็นคนที่นี่ด้วยกันอย่างเงี้ย เออจริงๆก็ก็เป็นห้องที่ ผมก็ชอบห้องหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยมัน พอคนดูจบแล้วจะ จะจะจะเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนเหมือนกันครับใช่ครับก็ <laughs> ต้องมีความพยายามต่อไป นะครับอ๋อครับ มีคำถามไหมครับ ถ้า ถ้ามีแล้วพี่เมย์มีอะไรทิ้งท้ายไหมครับ
ตอนต่อไปฮะ ก็โฆษณาตอนต่อไปนะฮะก็วันนี้เราได้ผมเปิดฉายให้ดูมีทั้งหมดแปดแห่งเนาะแล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงถึงเปรนากันนะฮะซึ่งวันที่ไม่ได้อยู่ในซีรีส์นี้ <laughs> อย่าตกใจฮะเป็นซีรีส์ที่ มีคนชวนมาคุยนะฮะก็เปรนากันวัฒนธรรมรูปผสมในเรื่องเล่าของสิงคโปร์นะฮะจะขยายไม่ใช่แค่ในเปรนากัน Museum นะฮะแต่จะไปคุยถึงอาณาบริเวณที่ รัฐพยายามทำเข้าใจว่าเป็นบาเลสเทียมั้ง เข้าใจว่าเป็นบาเลสเทีย พยายามจะไปดูว่าการเล่าทั้งในตัว อาคารที่เป็นเปรนากัน Museum กับการเดินตระเวนในเส้นทางสำรวจแบบนี้เนี่ย มันใส่ความเป็นเปรนากันลงไปอย่างไรแล้วก็ที่บอกว่าเป็นลูกผสมเนี่ย อันเนี้ยสิงคโปร์พยายามเคลมว่าอันเนี้ยคือความเป็นชาติพันธุ์ของสิงคโปร์ ซึ่งคนสิงคโปร์คงไม่ใช่ พอดีมีโอกาสไปคุยกับ คุยกับเจ้าหน้าที่คราวที่แล้วพอดีได้ปีที่แล้วได้ทุนจากที่นี่แล้วก็ไปเจ้าหน้าที่ของ วังผังเมือง แล้วก็บอกเออเนี่ยแต่ถ้าเธอไปดูเปรนากันเธออย่ามาคิดนะว่าเป็นฉันฉันไม่เคยเป็นเปรนากันแบบนั้นอะไรเงี้ยถึงฉันจะเป็นลูกผสมระหว่างคนจีนกับมาเลอะไรเงี้ยแบบก็ขำมากก็อันนี้ก็อันนี้เป็นชีวิตประจำวันที่เขามาคุยแบบแสบๆกัดๆกับรัฐอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแต่อันนี้คือเขาเคลมว่าอันนี้คือวัฒนธรรมสิงคโปร์เพราะมันเพราะมันเกิดจากแผ่นดินแห่งนี้มันเป็นลูกผสมแล้วมันก็เกิด culture บางอย่างเออประมาณก็คราวหน้ายี่สิบห้ากันยายนนะฮะก็จะพยายาม cross กันอย่างวันนี้เนี่ยเรา cross ข้าม ข้ามสถาบันข้ามชาติพันธุ์ โดยผ่านตัวการจัดแสดงในอาคารคราวนี้เนี่ยยึดที่ชาติพันธุ์เดียวแล้วก็ cross กันระหว่างเส้นทาง trail นะฮะกับตัวเปรนากัน Museum นะครับก็มาขายของ
ก็ก็ดีเหมือนกันก็คือจะได้เที่ยวกันว่าถ้าเล่าเรื่องเดียวกันเนี่ยมันจะเล่าสคริปต์เดียวกันหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิ
อ่าใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
ถ้าสคริปต์เดียวกันก็น่ากลัวไปนะ
อยู่
<laughs> ได้ครับ
นะฮะลองลองดูแล้วกันนะฮะถ้าถ้ามีโอกาสว่างๆก็ก็แวะเวียนมาฟังนะครับแล้วก็จะได้เก็บเก็บเอาไปดูเพราะว่าจริงๆเปรนากันเป็นเป็น คล้ายๆเป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่า ภูเก็ตนะฮะล่าสุดผมเพิ่งเขียนบทความเล็กๆนะฮะลงของวารสารวัฒนธรรมของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเรื่องเกอบายานะฮะ คือเกอบายาก็คือเครื่องแต่งกายแต่นี้ไม่ใช่อันนี้เป็นโทนุเป็นอีกแบบหนึ่งเกอบายาเป็นอีกแบบหนึ่งภูเก็ตก็เคลมว่าตัวเองมีส่วนผสมด้วยฮกเกี้ยนจีนฮกเกี้ยนซึ่งอันนี้ผมผมคิดว่าการเคลมของภูเก็ตอ่ะน่าสนใจผมว่าไม่เหมือนที่สิงคโปร์แต่ยังไม่เคยศึกษาตรงๆเพราะว่าตัวตัวเครื่องแต่งกายเขาเวลาการเล่าเรื่องอ่ะก็ไม่เหมือนไม่เหมือนกับที่ปีนังกับที่ภูเก็ตอืมประมาณนั้นนะก็ตอนนั้นที่เขียนไว้เป็นเพียงแค่ อธิบายกว้างๆเฉยๆว่ามันมีการพยายามพูดถึงตัวอัตลักษณ์ร่วมโดยผ่านเครื่องแต่งกาย ชื่อหัวข้ออะไรนะกระบายาเอกลักษณ์ร่วมจากภูเก็ตถึงสิงคโปร์อะไรประมาณนี้ครับเขียนไว้ต้นปีเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
อืม ครับอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ภูเก็ตหรือเป็น
ไม่ไม่ไม่ฮะเขียนผมหยิบแค่แค่แค่
เป็นกลุ่ม อ๋อ
ชื่อเฉยๆชื่อไอ้แค่เครื่องแต่งกายขึ้นมาคุยเฉยๆว่าเครื่องแต่งกายอันนี้ในสิงคโปร์ในปีนังเขาอธิบายมันยังไงความสวยงามอะไรเงี้ยความ เดี๋ยวสิ่งที่เราจะได้ดูในเปอรานากันจะตกกับเรื่องของความวิจิตรของวัตถุข้าวของเยอะมากถ้าใครดูเนียนยา นันเนียอะไรลิตเติ้ลนันลิตเติ้ลเนียนยาสามปีที่แล้วมั้งที่ไทย พี บี เอส เอามานะฮะ จะได้ฟังวิธีการทำอาหารความเป็นผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมด โอเคเปิดไว้ประมาณนี้สิ่งที่จะฝากไว้ก็
ครับ
มีเวลาว่างก็มานะครับยี่สิบห้ากันยายน
สำหรับวันนี้ขอขอต้องขอขอบพระคุณท่านวิทยากรเรามากนะครับคุณชีวสิทธิ์บุญเกียรติครับผมขอบคุณครับ